กินวันละหนึ่งมื้อดียังไง หนึ่ง ลดน้ำหนักได้เร็ว สอง ควบคุมระดับปริมาณน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น สาม ลดการสะสมไขมันในช่องท้อง สี่ เพิ่มโกรทฮอร์โมน ห้า ลดการอักเสบในร่างกาย หก ช่วยให้ลำไส้ฟื้นตัวและขับของเสียได้ดีขึ้น เจ็ด ลดความอยากของกินจุกจิกระหว่างวัน แปด กินได้เต็มที่ในมื้อเดียว เก้า ใช้ชีวิตง่ายไม่ต้องวางแผนหลายมื้อ สิบ มีงานวิจัยบางส่วนที่บอกว่าช่วยชะลอวัย สิบ ข้อเสียของการกินวันละหนึ่งมื้อ ข้อหนึ่ง เสี่ยงขาดสารอาหาร สอง หิวจัดกินเกินในมื้อนั้น สาม สมองเบลอไม่มีแรง สี่ ขี้หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนง่าย ห้า ระบบเผาผลาญอาจช้าลงในบางคน หก อาจกระตุ้นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ เจ็ด ทำให้มีปัญหาในการนอนหลับได้ แปด ไม่เหมาะเลยในคนที่ออกกำลังกายหนัก เก้า อาจทำให้ระบบขับถ่ายรวนท้องผูก สิบ อาจกระทบฮอร์โมนเพศโดยเฉพาะผู้หญิง ใครเคยทานวันละหนึ่งมื้อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ มาคอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยค่ะ